สวัสดีในตอนเย็นๆครับทุกๆท่านเลย นะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวครีเอเตอร์ทุกๆคนเลย ตอนนี้ก็คงจะ กำลังได้กำลังใจกันนะฮะ กำลังใจจากอะไรเอ่ยจาก โบนัสนะโบนัส ซึ่งก็เป็น อีกโปรแกรมหนึ่งที่เราสร้างรายได้ สามารถที่ที่จะสร้างรายได้ได้เยอะนะครับ เราสามารถที่จะ สร้างรายได้จากโบนัสนี่เป็นจำนวนมากเลยบางคนนี่ก็ได้ ตัวคูณโบนัสนะครับ หนึ่งจุดห้า บ้าง สอง บ้าง คูณ สี่ บ้าง นั่นก็อยู่ที่ แต่ละคนว่าเขาสามารถที่จะลงได้เยอะขนาดไหนนะครับ ลงไปแล้วได้ ลงไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็มี การตอบรับหรือว่า มีเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดถูกใจ เข้ามามามีปฏิสัมพันธ์เยอะนะครับก็ทำให้เขาได้รับเหรียญเยอะ <laughs> ได้รับเงินเยอะนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็อย่ายอมแพ้นะครับ สวัสดีครู <laughs> ครับ ครับ <laughs> ทักทายทักทายครูบาอาจารย์นะฮะผ่านกองพันทหารสื่อสารพอดีครูบาอาจารย์ที่สอนเรามาตั้งแต่ เป็นนักเรียน นักเรียนจ่าใหม่เป็นจ่าใหม่นะฮะ ในส่วนของการเรียน ทหารเหล่าทหารสื่อสารนะครับ มาพูดคุยกันต่อ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า บางคนนี่สร้างคลิปเรียวอาจจะยอดเงินเนี่ยมันมันไม่ค่อยวิ่งนะครับที่บอกว่าเงินไม่ค่อยวิ่งเลย ยอดเงินไม่วิ่งไม่ไหลเลยนะครับ กับบางคนก็ถึงกับท้อเลยนะอย่างช่องใหญ่ๆหรือว่าคนที่เขาทำมาก่อนเนี่ยเขา มี ผู้ติดตามเยอะนะครับการเข้าถึงก็เยอะนะครับ การมีส่วนร่วมก็สำคัญนะครับการมีส่วนร่วมนี่ก็สำคัญ ส่วนร่วมกับ นี่แหละครับเพื่อนๆเรานี่แหละ นะครับเห็น เห็นโพสต์เห็นคลิปเห็นอะไรต่างๆเราก็เข้าไป กดถูกใจบ้างกดแชร์บ้างหรือว่าเข้าไปคอมเมนต์อะไรต่างๆนี่นะครับมันก็จะเป็นการ เพิ่มการมีส่วนร่วมการมีปฏิสัมพันธ์ นะครับ มันก็จะได้ทั้งคู่เลยนะครับทั้งตัวเราเองด้วยแล้วก็ รวมถึงตัวของ ผู้ที่เขาทำคลิปออกมาด้วยนะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มเหรียญเพิ่มอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างรายได้จาก เรียวนะครับจากโบนัสนะครับจากดาว จากสตรีมนะครับ อันนี้ หลายๆคนก็ ก็ยังทำอยู่แล้วก็ยังยังอาจจะยังไม่ผ่านนะครับก็สู้กันต่อไปนะสู้กันต่อไปนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเป็นเงินในอากาศนะครับเป็นเงินในอากาศที่เราก็มีความหวังกันทุกคน อย่างผมเนี่ยก็ทำมา เป็นปีแล้วนะครับสำหรับ คลิปเรียวนี่นะตั้งแต่เปิดเป็นมืออาชีพโหมดมืออาชีพขึ้นมาเนี่ย ก็ทำมาเป็นปีแล้วนะครับ ยังไม่ได้รับยอดยังไม่ได้รับเงินเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้รับเงินจากพี่มาร์คเลย ที่จะโอนเข้าให้เราในบัญชีเนี่ยยังไม่ได้รับเลย นะ เพราะว่า ยอดเงินยังไม่ถึงขั้นต่ำขั้นต่ำเขาก็คือหนึ่งร้อยเหรียญ มันอยู่ที่การเราตั้ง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 เอ่อตั้งค่าตั้งแต่แรกด้วยนะครับ บางคนก็ตั้งแค่ยี่สิบห้าเหรียญ ยี่สิบห้าเหรียญก็สามารถที่จะได้รับเงิน อ่าผมตั้งครั้งแรกก็เป็นหนึ่งร้อยเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ รอไป <laughs> ก็ยังรอกันไปอยู่นะฮะ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเอ่อทบให้หรือเปล่าสมทบให้หรือเปล่า นะครับอย่างเดือน อย่างเดือนที่แล้วได้หกเหรียญ เดือนก่อนนู้นได้สิบกว่าเหรียญ มา ห้าเหรียญหกเหรียญเจ็ดเหรียญอย่างเงี้ย นะครับถ้าถ้าสมทบให้ มันก็จะมารวมให้เนี่ยมันก็จะดีนะ ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ดีนะครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้ครบหนึ่งร้อยเหรียญเหมือนกัน เพราะว่า เมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วเนี่ย เขาก็มีส่งข้อมูลส่งข้อความมาหาผมบอกว่าให้ผมตั้งค่า ตั้งค่าเกี่ยวกับการเสียภาษี นะภาษีเงินได้นะครับที่จะได้รับเนี่ย นะครับเพราะว่าผมตั้งยังไม่ครบ นะตั้งยังไม่ครบ เขาก็ตั้งเขาก็เปิดมาให้ผมตั้งใหม่ ครั้งแรกเลยตั้งเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะมันก็เลยดูยากนิดหนึ่งนะ <laughs> เพราะเราก็เก่งภาษาอังกฤษซะด้วย <laughs> ก็เลยไม่ได้นะตั้งไม่ครบนะนะเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ้ยตั้งเปิดตั้งไปแล้วเนี่ยหรือว่ากดผิดพลาดอะไรไปนี่ก็ มันก็เกิดผลเสียกับเราด้วยนะ มารอบหลังนี้ก็เปิดเป็น ให้ตั้งเป็นแบบอ่าเป็นภาษาไทย ภาษาไทยแล้วก็เข้าใจง่ายดูง่ายเข้าใจง่ายหน่อยก็ ตั้งไปครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอลุ้นนะครับว่า ตัดยอดเดือนหน้าเนี่ย ตัดยอดเดือนหน้าเนี่ย จะได้รับเงินเข้าบัญชีเขาไหม <laughs> จะเป็นเงินที่จะได้รับครั้งแรกหรือเปล่านะก็รอลุ้นกันไปนะสำหรับท่านที่ยังทำยังทำไม่ผ่านนะครับผมก็เข้าไปดูนะ ในส่วนของเรียวต่างๆคลิปต่างๆก็เห็นบางท่านก็ยังบอกว่าโอ้ไม่ผ่านเลยเรียวยังไม่ผ่านเลยโฆษณายังไม่ผ่านเลย โฆษณาในเรียวยังไม่ผ่าน แต่ว่าไปได้โบนัสอ่าโบนัสเราก็ง่ายๆเลยโบนัสก็คือ ภาพนิ่งเอยถ่ายภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราลงไปเนี่ย มันเหรียญมันก็จะวิ่งดีนะครับเหรียญวิ่งดีจริง นะครับอย่างผมเนี่ยได้รับการตั้งค่าโบนัสมาเนี่ย เดือนนี้เดือนที่สอง เดือนแรกนี่ได้ไปแปดเหรียญ อ่าเดือนนี้เดือนนี้มาอยู่ที่แปดเหรียญแล้วเหมือนกัน นะครับแปดเหรียญแล้วเหมือนกัน เอ่อผมเข้าไปอ่าน ในส่วนของ ค่าของโบนัสเนี่ยนะฮะเหรียญของโบนัสเนี่ย เหมือนกับเขาบอกว่า จะคิดใน เก้าสิบ วัน นะครับใน เก้าสิบ วัน ถ้ามีการได้รับเชิญต่อ ได้รับเชิญต่อ เราก็สามารถที่จะได้รับเหรียญจากโบนัสได้ต่อ แต่ถ้าทาง Facebook เขาไม่ได้เชิญต่อ ไม่ได้เชิญเราให้ได้รับโบนัสต่อเนี่ย เราก็ ก็คือจบแค่นั้นนะครับ จบแค่นั้นนะครับ เราก็มาลุ้นกันในส่วนของ อ่า อย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณา โฆษณาใน Reel หรือว่าจะเป็น stream หรือว่าจะเป็นดาวนะครับเป็นดาวต่างๆนะ ก็สู้กันต่อไปนะครับสำหรับพวกเราเนาะชาวครีเอเตอร์ นะครับ อันนี้ก็กำลังกลับบ้านนะครับ นะมาพูดคุยกันในช่วงยามเย็นแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ